ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับตอนนี้อยู่ในเกมเอ่อ Minecraft นี้ ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอด part แรกนะครับ วันนี้ เอ้ย ตอนนี้กี่โมงกี่ทุ่มแล้ววะ ไว้ว่ามันอยู่สักประมาณสามทุ่มแล้วกัน อืมเอาเป็นที่อะไร อืม ต่อไปต่อมาต่อมา อืม แล้วนี่ก็จะเป็นนี่เป็นคลิปแรกของผมที่ทำ ที่ทำนะเพราะว่า ช่องเก่ามันถูกแบน เสียดายยอดซับว่ะสองพันกว่าคน อืม ทำอะไรดีวะ อ้าว เดินไปไหนไม่ได้วะ เดินไปไหนดีเนี่ย โอเคพอละ อืมเอ้ยตัวนี้สวยดีว่ะ จะสร้างมันได้แถวเนี้ย อืม เอา ครับตอนนี้ผมก็ไม่มีเซิร์ฟเป็นของตัวเองครับ ใครพอจะมีอะไรให้ผม ครับเอออยากผมผมรับไอ้นี่ครับ ผมรับทำ ทำอะไรวะลืมช่างมัน ช่วงนี้ก็จะมีคลิปลงไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าผมมีงานทำมีการบ้านต้อง อืม อืม อ่ะขุดไป เดี๋ยวใครอยากให้ทำคลิปอะไร คลิปเกี่ยวกับอะไรบอกผมครับสิบอันดับภาคการ์ตูนหรือเกม อะไรต่างๆทำได้หมดครับ อืม อืม อืมเอ้ยขุดมาก็เจอเหล็กเลยเหรอ โคตรดี อืมเดี๋ยวขุดให้หกสิบอันก่อนเราค่อยขุดเหล็ก อืม อืม เดี๋ยวเอาเป็นว่า part นี้ สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ แล้วก็ตัดตัดจบไปเลย เนาะ เพราะว่า ถึงตอนนั้นก็ประมาณ สี่ทุ่มได้แล้ว อืม ขุดต่อไป ขุดต่อไป โอ้ เสียดายว่ามีไม่กี่อันเอง มีเหล็กไม่กี่ก้อน ขุดเข้าไปเด้อ ขุดช้าว่ะ อืม ไม่ขุดช้าชิบหายเลย เฮ้ย สี่สิบห้า สิบแปด อืม ห้าสิบเอ็ด อืม ใช้ขุดผิด ห้าสิบเก้าเองอ่ะ น่ารำคาญเว้ย ยังไม่มีเหล็กเลย เอ้ย <laughs> เหล็กเจอแล้วเจอแล้วยัง เฮ้ย คราฟมา คราฟ pickaxe อ๋อเฮ้ย กูจะเอา pickaxe จะ pickaxe ลงไปเอา เหล็ก เหล็กเว้ย ได้แล้วเหล็ก สี่ก้อน เหล็กสี่ก้อน คุ้ม แต่คลิปเงียบๆก็ขอโทษด้วยเพราะช่วงนี้ไม่ เอาอีเหี้ยกูสติ๊กเผาทำไมเลย เฮ้ยไม่เป็นไรช่างแม่ง ขวานขวานขวานเออ ตัดไม้ตัดไม้ ยังไม่มีไม้สักมัน ตัดไปก่อน หายยังไม่มีอาหารกินเลยเนี่ย อืม โอ้ย อืม ครับช่วงนี้ก็เสียงมันจะแปลกๆหน่อยเพราะว่า เออไมค์มันเสียมันไม่มัน พูดไม่มีเสียงครับ แบบว่าเอาคลิปมาตัดต่ออย่างเงี้ยมันไม่มีเสียง ก็ต้อง สดสดสดเลยครับเนี่ย เสียงสดสดเลย อืม เอ๊ะไว้คราวหน้ามาทำอะไรดีกว่า สิบอันดับเกมที่ผม เกมที่ผมเล่นก็มีไม่กี่เกมหรอกครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามเล่น ส่วนเรื่อง เรื่องอะไรก็ บอกอะไรคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปคิดไงเกี่ยวกับคลิปนี้ และอยากให้มีคลิปต่อไปไหม ถึงใครไม่กดซับก็ไม่เป็นไรครับ ยอดไลค์ไม่ต้องการ ไม่ต้องกดก็ได้ ขอแค่ยอดไลค์แย่ๆ เฮ้ย ม้าเกิดว่ะ ดูดเลย ดูดม้า ดูดม้า ไม่เอาครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโดนแบน ไม่มีแกะเกิดแถวนี้เลย ไม่ค่อยชอบ แกะไม่เกิดนี่โคตร โคตรน่ากลัว แกะเกิดหน่อยดิ แกะเกิดหน่อยดิ อืม เสร็จนี่แล้ว อาจจะมีการ live stream ด้วย เสริมไหมครับ เดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะไปหาเขาเฮ้ย แหลกแหลก ครับตัดไม่ให้หมดเลย อืม โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็ไปได้ไปตัดไม้มาหมดแล้ว ตอนนี้ก็ มันมืดแล้วก็มีตัวเหี้ยขึ้นอยู่บนบกข้างบนนะ ก็ไม่อยากจะขึ้นไป ถ้าขึ้นไปเดี๋ยวรู้เรื่อง เอาไอ้ชิบหาย มืดอีก มืดมืด มันมืดต้องทำยังไง กดยากเว้ย เอาถ่านเพิ่ม โอเค ก็มาขุดหินกันต่อ เพราะหินก็ยังไม่หมดหรอก แต่ขุดเผื่อไว้ก่อน เผื่อมันหมด เอ้าเหล็กอีกแล้ว โอ้โห เจอบ่อยจังวะ เชื่อเลยแถวนี้ต้องมีเหมือง แล้วมันเจอแค่ก้อนสองก้อนนะ เจอประมาณ อืม กดยากจังวะ อืม ขุดเข้าไป อืม แค่นี้พอละ อืม อ้าวเฮ้ย เท่ว่ะ โอเคกูอยู่ตรงเนี้ย เท่ว่ะ เท่เท่เท่ ใช่ได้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  บั๊กแสงครับ เล่นกับบั๊ก เพราะงั้นถึงได้ชื่อ Bug Ripper โอเค ขุดหาของดีกันต่อ อยากได้ถ่านวะ ถ่านหาที่ไหนได้เนี่ย ขุดหินนี่ อืม เชื่อแต่ซอมบี้เป็นต้องเป็น อืม เอาแหลกแหลก อืม นี่ครับผม ผมเพิ่งตายไปสองรอบ โอเค G เกม เกมศูนย์ ไม่เกมโหมดศูนย์เลยวะ ยังไงวะ เขียนไงวะ เขียนไม่เป็น ใครรู้ก็บอกด้วย เขียนไม่เป็นจริง นี่คลิปแรกของ Minecraft นะเนี่ย โอ้ย ชีวิตกู อืม แม่ ไม่รอด ไม่รอด สายตาของบั๊กได้หรอก มีตรงไหนอีก มีตรงไหนอีก หรือมีแค่สอง ลองปักดูดิ อ่า ตรงนู้นไง เห็นแล้ว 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 ไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลย หนีไปก็เท่านั้น เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อื่นด้วยไม่ใช่เกมนี้เกมเดียว โอเคจบละ หมดละ โอเค มันเช้ายังวะ น่าจะเช้าแล้วนี่ ชิบหาย ง่าไม่ได้แอม ไม่ได้แอม โอ้ยควาย จริงๆก็ลงมาดิ สิบสามก้อน เอ้ย สิบเก้าก้อนละ อืม สิบเก้าก้อน อืม เล่นเหมือน Survival ครับ Ark Survival เดี๋ยวจัดของกันหน่อย อืม เอากดอย่างนี้แหละ โอเค งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันต่อ สวัสดีครับ